ค่ะ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเนาะค่ะท่านกำนันเชา พิรมจิต ท่านพิสูจน์คอดีเนาะค่ะ ท้องถิ่นอำเภอหนองสองห้อง ผู้นำท้องที่ทุกท่าน ผู้นำท้องถิ่นทุกคนเนาะค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ชาวบ้านสำราญหมู่ 4เนาะค่ะ ความยินดีเนาะค่ะ ยินดีที่ได้เป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่ากองบุญค้ำคูณศาสนามื้อนี้เนาะค่ะ ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ทางชาวบ้านสำราญหมู่ 4ก็สิได้นำมาปฏิบัติเนาะค่ะ โดยการคัดแยกขยะ จากครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะ ขยะเปียกขยะใช้ได้ เอามารีไซเคิลขาย หรือสินำมาใช้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะก็สิขอต่อยอด ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะที่มามื้อนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ